เรียบร้อยแล้วคุณอาจะเป็นคนรับพานขันหมาก แล้วพิธีกรก็จะขอเชิญทุกคนขึ้นบนเวทีตำแหน่งที่นั่งฝั่งนี้เป็นของเราค่ะ แม่พ่อแล้วก็พี่สุดา แล้วก็เฒ่าแก่ท่านพันเอกพันเอกประชุม
ตามเวลา
นั่งตรงกลางเดี๋ยวนั่งตรงกลางเป็น เลยค่ะ
ทางขบวน เอือก ยิ้มได้ค่ะ
นั่งแบบนี้ได้ แอบก่อนแอบก่อน เจ้าบ่าวนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยนะคะ โรงแรมขอช่อบุฟเก้นิดนึงค่ะ
เจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่ข้างบนใช่ไหม
เอ๊ะเขาเจ้าสาวหรือเปล่า เขาต้องรอไม่ใช่หรอขึ้นไปได้แล้วถึงจะให้ลงมาหรือข้างบนที่สูงๆนั่นไง
ค่ะตากล้องของเรา
ขอถ่ายรูปนะคะ ขอถ่ายรูป
ช่วงรอ เจ้าสาวยืน โหแล้วโหแล้ว โหดังเหมือนกันนะ
นะอีกรอบ ปากไหนเอ่ยอ๋อ โอเคเดี๋ยวจะเข้าสู่ โอเคเข้าสู่คำถามมี
เจ้าสาวก็อยู่ข้างบน
activity ให้เล่นนะคะเอาเลย
นี่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าสาวก็ยืนมองอยู่ข้างบนเลย
ไมโครโฟน เฮ้ย ไม่ต้องคิดเลยเหรอ ไม่ต้องคิดเลยเหรอ เราไปเอาปากใครมา เอาโอเคถูกไหม ถูกด้วย
เราแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ
แต่ว่า ง่ายๆอยู่ แต่ว่านี่ไงมาแล้วมาแล้วไม่ต้องขอไม่ต้องขอ มาเลยไม่ต้องขอ สวัสดีค่ะขอไมโครโฟนต่อส่งต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหประตูนี้ชื่อ สามีดีเด่นค่ะประตูนี้ชื่อประตูสามีดีเด่นทำยังไงถึงจะผ่านประตูนี้ได้นี่ไงมีกล่องแดงๆมาด้วย โอ้โห เอาขอ ให้แขกคนอื่นดูด้วยให้แขกคนอื่นดูด้วยจะต้องเลือกนะคะ
เจ้าสาวลุ้นเจ้าสาวลุ้นอยู่ข้างบน
ว่า อันไหนของเจ้าสาว มีอยู่กี่อย่างนะ มีอยู่สองอย่างต้องเลือกให้ครบด้วยนะสามอย่างสามอย่าง อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ ที่แอบ
เจ้าบ่าวหล่อมากเจ้าบ่าวลุ้นอยู่ข้างบน
อ่าถูกไหม ถูกไหม อุ้ยเก่งอ่ะ เก่งอ่ะแบบไม่ต้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
งามนะคะ
รายงานตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ประตูเรา
เจ้าสาว เป็นภาษาต่างๆ10ภาษาได้ไหมคะ
สิภาษาเลยเหรอโอ้ อ่ะถามเพื่อนได้ไหม
ถามเพื่อนได้จริงๆเรามีการบอกแนวข้อสอบไปแล้วนิดนึงให้เพื่อนได้เตรียมตัว
เอาคนไหนคนไหนคนไหนดูท่าทางฉลาดมาเลยค่ะ ไม่มีเลย
อ๋อโทษค่ะ
นี่เขาบอกว่าเหมือนไม่ค่อยมี อันนี้คือฉลาดที่สุดในกลุ่ม
อ๋อโอเค
พูดได้หลายภาษาเอาว่ามา
อ่ะยกเว้นภาษาไทยนะคะเราไม่นับภาษาไทยนะคะ
เจ้าบ่าว
แรกเลยนะครับ 我爱你ครับ
อ๋อ
ที่สองสลังเฮโยครับ
เอ้
I love you ครับ
เจ้าสาวยิ้มอยู่ข้างบน
มัน กี่ภาษาแล้วคะตอนนี้ได้แค่สามเองเหรอแปลแล้วชนะ ชนะไปเรียบร้อย
ไอชิ เตรุโยครับ ที่อยู่เข้ามา
อันนี้คือเลือกที่ฉลาดที่สุดแล้วใช่ไหม อ่ะสี่สี่
เชอแตมครับ
อาจารย์จะได้ ภาษาอังกฤษไปหรือยัง
L S D เวโยสายแอฟริกันครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่า อ่าเป็นไงล่ะได้ไหมได้ไหม ได้ขอบคุณค่ะ ประตูก่อนส่งไม้เลยจ้ะส่งไม้เลยส่งไม้เลย สวัสดีค่ะ มีโพยด้วยมีโพยด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ประตูชื่อ
ประตู คนรู้ใจ
ไม่แค่ฟังนี้ก็คึกคักแล้วนะ
ได้ค่ะ
อ้าวทำยังไงถึงจะผ่านได้
โอเค ขอเสียงก่อนวันนี้เจ้าบ่าวรักเจ้าสาวไหมขอเสียงหน่อยค่ะ
ปิ้วไหนนะคะมันต้องปิ้วขึ้นกว่านี้
รักครับ
ไม่เห็นได้ยินเลยเพื่อนเจ้าบ่าวช่วยหน่อยขอเสียงหน่อยรักเจ้าสาวไหมคะ เบามากเลยถ้างั้นนะถ้าเบาขนาดนี้หนูไม่ปล่อยนะหนูขอซองได้ไหมอะถ้ารักมาก
จริงถ้าเบาขนาดนี้
ถ้าปล่อยขนาดนี้ไม่รักเพื่อนหนูนะ ใจของเจ้าบ่าว ใช่ ก็คืออย่างที่เรารู้กัน อย่างที่รู้กันว่าเจ้าบ่าวเนี่ยกับเจ้าสาวเจอกันตั้งแต่เกษตรเนาะแล้วเจ้าบ่าวเนี่ยก็เรียนจบวิศวะการบินมาถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่ไปเที่ยวต่างประเทศหรือขึ้นสนามบินต่างๆเนี่ยจะไม่ยากเลยสำหรับเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวเคยไปเที่ยวต่างประเทศกับเจ้าสาวไหม เคยเนาะ
อ่ะงานง่ายเลย
งานง่ายเลย
เกมเนี้ยนะคะก็จะให้เจ้าบ่าวเนี่ยบอกว่าเคยไปเที่ยวต่างประเทศที่ไหนกับเจ้าสาวบ้างแล้วไปเมืองอะไรลงสนามบินไหนแล้วก็บอกรหัสสนามบินโ
อืม
อ๋อ
ดยบอกเรียงตามปีนะคะ
ใช่
อ่ะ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 
เรามีคำใบ้ให้เรามีคำใบ้ให้
เคยเคยไปเที่ยวด้วยกันต่างประเทศด้วยกันครั้งแรกตอนปีไหน
ครั้งแรกที่ไหนเอ่ย
ปีไหน
น้องอิมหันมาหาแก้วหน่อยสวยจังเลย เนี่ยคนสวย ใช่
เอามากองจงรวย
สนุกดีสนุกดี มากๆเลยเจ้าสาวของเรา
อ่า
เห็นตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ค่ะ
วันนี้น้อง เป็นเจ้าสาวแล้ว
อันนี้น้อง โอเค อันนี้ผ่านแล้วเหรอ
น้องหมวยของเรา
ผ่านแล้วขออีกหนึ่งครั้งเร็วเจ้าบ่าวนี่เป็นคนขับรถครับ
สวยงามมาก
โอเค อ่ะขอซองค่ะ เดี๋ยวขอเดินเดินขึ้นมาที่โอเค
ประตูสุดท้ายแล้ว
ประตูนี้ชื่อว่า
เจ้าบ่าวหล่อมาก น่ารักมาก
มังกรทองปีนี้ปีมังกรทองโอเคอ่ะยังไงดีคะ
เจ้าบ่าวจะต้องขึ้นมาหักของเจ้าสาว นี่คือพิธียกน้ำชานะคะ
อ่ะขอไล่จากคุณพ่อก่อนเลย
ครับคุณพ่อครับคุณพ่อโสพลศรีพันธ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่วราภาศรีพันธ์ครับ
อ่า
พี่โอมครับ เอกพิร
พี่เอมี่ พี่ออม
แล้วก็พี่ออมครับ พี่ครับ
ครบไหมครบไหม อ่า โอ้โห
พี่มี่แกล้งน้อง พี่ออมแกล้งน้องแล้ว น้องเขยนะคะ
คนแรกคุณพ่อเลยนะ
นี่ พี่สาว
พ่อปีลิงนะครับ
พี่สาวสองคนของเจ้าสาวค่ะ พี่ออมกับพี่เอมี่ น้องอิ่มเป็นน้องสาวคนเล็กอยู่นู่นเลย ยืนยิ้มอยู่ โดนพี่แกล้งแล้วน้องอิ่ม
อ่าปีมะกา
ดูดิ
มะแม่ครับ
มะแม่ถูกโอเคต่อมาพี่ชายคนโต
พี่โอม เอ้ย
โหดมากประตูนี้
พี่โอมค่ะ พี่พัด
ฉลูครับ
จะโหล
พี่โอมครับ มีลุ้นให้เจ้าบ่าวน้องบอส พี่โอม เจ้าบ่าว
พี่ออมปี
พี่เจ้าสาวชื่อพี่โอม
ขานครับ พี่ปีเถาะครับ
เรียงตามอายุมาคนละปีกันหมดเลย โอเค สุดท้ายแจกซองเลยค่ะพี่สาวค่ะอวยพรน้องหน่อยได้ไหมน้องเขิน อวยพร
พี่มี่อวยพรน้องแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อย
แล้ว
เอาละค่ะตอนนี้ขบวน